สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน Official นะครับผม มื้อนี้บ่ทันแล้วครับ ช่วงบ่ายๆติดสปริงเกอร์ครับ ทั่วสวน ตอนนี้พักยกครับ มากินอาหารครับผมพี่น้องผุดป้าสวัสดีนะจอยนะครับ
เขาบาย
สวัสดียายเซียน สวัสดีพ่อติ๋วนะครับผม มาพี่น้องมาป้าดตำบักหุงแรงๆเดี๋ยวก็แล้วเนาะ แมันบอซาง
เดี๋ยวจังหน่อยนี่แหละกินข้าวแล้วนี่ละ
นี่ครับพี่น้อง กินข้าวเลยใกล้สิแล้วละพุ่นใกล้ไปรูปเป็นล่างละ ตอนนี้เราก็มาจัดอาหารพิเศษนะครับผม
หิวนะ โอ้โห
ตอนนี้เราก็ต้ม
อุ้ย
ข้าวลงสิจอย
ตั้งหละมันตั้งได้
จอย
น้ำใส่จังหน่อยก็ได้
เราไปใช้แล้วมันพริกอืม
ไผมักผมเออไผมักผม
อืม เดี๋ยวโอ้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 
เนี่ยตัวนั้นก็ จิ้มเอาใส่
อืม
นี่
ตำบักหุ่งครับ
มึงใส่หลับนี่แหละ
เนี่ย เนี่ย
อืม
กินอยู่เขาอยู่กลาง
โอ้ยมันเด็ดอะไรนี่
โอ้โห
สิกินนำอยู่ดอกนี่ซะ
นี่ สุดยอดแล้วครับผม
กินกล้วยครูกิ๊กกินน้ำเข้ามา
กินเลย
กินกิน
กิน
กินกินกิน
กินกินกิน
น้ำเข้ามาตำหง
อืม
แม่กูแม่กูหนังคือจะทางตำหงทุกอย่าง
ไข่กันนี่
มันคอยมันคอย
แพงไปที่
ใครอ๋อที่พี่อ่ะอ่ะ
บ่บ่บ่ยุบได้อยู่เชิงอยู่
อ่ะใคร
เดี๋ยวเอาเรื่องกูรู้
อืมอืม อืม
ตักไปใส่ผมกุโล
หาในห้องอยู่
นั่น มันไปซื้อเบาเจ๊นั่นสิ
อืม อืม
อืม
ตำหงแบบบานๆครับพี่น้อง
นี่จะเขาเอาในห้อง
อยู่ไฮอยู่สวนครับพี่น้อง อยู่ไฮอยู่สวนอยู่ไฮอยู่สวนครับพี่น้อง มามามาพี่น้องมามา บ่าวยังก็ มามามาครับพี่น้องมา
เออ บ่าวยัง
บ่าวเฒ่าโอ้ประมาณ
อืม อืม
วิไลพ่อเนี่ยเอ็นก็
อะไร อืม
บัวไล
บ่อะไร
อืม กินข้าวกินหนามเพื่อเก่าครับพี่น้อง
ล้างมือเขาให้ล้างมือ
ครับ
อร่อยมากเลยครับ อืม มาสิปลูกมะเขือมาแรงมาได้ปลูกหรอก
นี่ยังสิบ่ได้ของ
ไปธุระอยู่
อืม
อืม แซ่บบ่ยายเซียน
เจ็บได้ว่าฉันกิน
บ่เมื่อกินหรอ
ล้างมืออยู่ ล้างมืออยู่
เสียงไผเนี่ย
กินข้าว
เออมาเด้อ
กินข้าว
มา
ตำบักหุ่ง
มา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 
นี่ครับโซกเล็กครับพี่น้องใช้บี้อยู่วะนี่
ก็ใส่แล้วเนาะ
นี่เด้
อืม
จิ้มบ่
สุดยอด
มาเด้อจะเลี้ยงมาเด้อ โอ้
คือบ่บอกใครกินน่ะ
กินยังขายมากินยัง เฮ้ยตอนใหญ่เฮ้ย
มันเขาก็เฮ็ดจั่งซี้แหละ บอกโลดอืมทุบ
ก็จะเห็ดทรงเล็กแสบเนาะ อืม
ง่วย
ยังก่อนเรา
ได้ไก่ปลา ได้ไก่ปลามา
เจ้าเทิงเขาอ่ะ
นี่เลยครับอืม
เจ้าเรามองนี่เรียบร้อยแล้วบอก อ๋อ
รัดออกมา
เป็นยัง
อย่าน้ำโมแห้งนี่
ตัดแล้วมันต่อตรงไปเลย
ตักนี้ยังงอเดี๋ยวยังเหี่ยวน้ำมาโบทรงบุดี มันใช้สามทางต่อตรงเลย
อืม อืม
อืม
เข้าใต้ท้องรถ พอเหยียบคู่เขาห้องว่าแบบเกือบตาย
อืม เขาไม่ทองรถจับบ่
อืม
เกือบ
มาพี่น้องมา
เกือบเพิ่นที่นี่
บ่ได้ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องช่วงนี้ เพราะว่าเฮ็ดสวนอยู่ เดี๋ยวค่อยไปดูตอนไปรำนะครับ เดี๋ยวก็ได้ไปรำแล้ววันที่ยี่สิบเก้ายี่สิบแปดยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ดเดินทาง ยี่สิบแปดเรียนอยู่บ้านแพงยี่สิบเก้าเรียนอยู่คำเขื่อนแก้ว
อ๋อ
เขาเปิดให้เรียนเลยพี่น้องหลายๆจังหวัดนะครับ
อืม
เขาไม่ล็อกดาวน์แล้ว หมวนคือเก่า
บ่ได้สบาย บ่ได้หดดอก หมุนหรอก
ก็เลยเฮ็ดสปริงเกอร์ไว้ ย่านอัน
เบิ่งลองมันจะคำวะ
ผู้เฒ่าเมื่อยครับ ปวดกระมุนจิ๋วๆเออ
คำบ่ได้ไปต่อตรงตัวนี้ลงมา
แถบไปเซียน
แซ่บ
เฮ็ด
แซ่บ
เฮ็ดเป็นหลอกเป็นหลอกของมันบาด
อืม ไปไปไป ไป อืม แซ่บขนาดพี่น้อง
ตัดที่เทียน
ฝุ่น
แค่น้ำมันก็ตาย
ฮะ
เจ็บปวดใจ
อ้าว
ยัง
เพิ่นฝ้าวกินน้ำ
แค่น้
แค่น้ำ
เลย
ก็เต็นสองสามเสือบาททั้งลง ำย่าย่าสิไปไปไปสิไปก่อน
เพิ่นเพิ่นหิวเพิ่นก็ยกอึกอึกอึกติดล่ะ แก่น้ำอันตรายนะ
ไปอยู่ได้บ่
สุกเล็กพี่น้อง
ใช่ป่ะ
ห่วยเอามาใบยังไข่
กินเนาะ
อืม
มันบ่กิน
กินเหรอ
เอาบ่ลำไข่เลย
พอกินพอกินพอกิน
อืม
อืม จะสีป่ะ
โอ้ยเอาแม่
ปลาแดก
เป็นไงกัน ไปเลยไป
หมดเท่านั้น เราจัดให้เลยของแท้
จะสีไป
นวดเลย
อืมครับครับ ปลากระเดิดป่ะนะ
มาแล้ว
อืม
อืมปลาขาว
ปลาโค้งเนี่ย
อืม นัว นัวเลย
ขึ้นเลยช่วยกัน
อืม ยกเอาอยู่หน้าบ่าวเลย
อืมพอละ ให้เขาซื้อมากินเองเลยเอาป่ะ
อืม
ซื้อกินทำไม
อืม
ก็เห็ดแสบอยู่ ซื้อมาเห็ดก็บ่แสบหรอก
อืม
แซ่บเนี่ย
ห้าสิบบาทเจ้าสิได้ไม่เห็นจังซี่อยู่บ่
แม่น
ค่าเครื่องค่าหยังอีก
อืม น้องอ่ะ
เออ
อืม แซ่บอยู่กันบ่ใส่ใบหู ใส่ใบหูมันบ่แซ่บ เห็น เขาไปใส่เลย ต้ม ต้มไข่บ่สด
ต้มเออต้มใส่ไม่โหด
ข่อยเห็นใบหูลอย เขาไปใส่เลย
อืมไม่ใช่
โอ้ต้องพัง
มันก็รู้ขึ้นเลย
บ่ได้เอาน้ำกินมานำเนาะ
เดี๋ยว นี่หรือเปล่า
เนื้อเย็นเย็นอืม
แม่ได้ขวดหนึงไหม
ใส่น้ำแข็งสิ นี่เลยนี่ก็ควรนี่เลย
อืม
เฮ้ยแม่เอามาให้แม่คนหนึ่งแม่ยังวะ
นั่นเด้
เอามาลำ
แล้วก็เบิ่งที่เขาเห็ด นั่นแหละก็ว่าจะจะเอาให้ความหลวงพ่อเจ้า
กำลังเถียงกันนะครับพี่น้อง อยู่ได้บ่ถึงสิบนาทีครับ
เถียงกัน เถียงกันอายุจังยืน เดี๋ยว
อยู่นิ่งๆเลย
ยืน
สุกเล็กแสบหลาย อืม
เงินไปนี่
นั่นหัวมุม
น้ำกินถึง ไปยังงูบ่ เยอะมากิน ไปยังงูตายเลยเนาะ
อืม
บ่เฮ้ย ลงข่าวบ่ ยังไง ไปงูตายบ่
โอ้ยมันมึงกวนกูเนาะ
หนูใส่
อืม
บักสามเสือเอ้ย
นี่นี่นี่
เงินแล้วเอา ขายอันหลาไผอันนี้เนาะ ย่างนั่นเนาะ อย่างบ่บ่ตายแต่ไปยังรอดเนาะ อืม
โอ้ยบ่ได้บ่าวแล้วพี่น้องข้าแต่กินอ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับ เดี๋ยวมื้อแรกจะให้เบิ่งว่าน้ำมันสิไหลบ่ อืมครับ
เจ้าเฮือน
เดี๋ยวอีกอีกนิดเดียวกันแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจ นี่พี่น้องศรีสะเกษ อาจอยอยู่บ้านไหนเกาะ
บ้านเมืองน้อย
บ้านเมืองน้อย ติดกับบ้านละท่ายอำเภอกันทรลม จังหวัดศรีสะเกษกันเองบ่ต้องเกรงใจกันครับ ไปผุดกินปลามาผีกินเขา ไปผุดกินเหล้ามาผีดมปอง ผู้รู้เปิดให้ไหม แจ๋ว
ใช่ขึ้นมานี่ ไปทิ่มไป
เห็นข่าวบ่
น้ำมันใส่ถุงไว้เด้อเกือบมา
ข่าวเอ็ม
หมามันบ่กินขมดอก
เนี่ยรวยเห็นข่าวบ่
มาตบมา
กับข้าวไข่เจียวนะ
แต่ว่ามันกินอยู่นะ
หนูหนูตัวบักใหญ่หนึ่งข้างในเว้ย <laughs> อ่ะพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับ พี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับผม